เอาล่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับและนี่คือเกม TRANSFORMERS เครื่องบินรบฮะภาษาอังกฤษคืออะไรวะจำไม่ได้แล้วนะฮะคือเข้ามาปุ๊บมันมีให้เลือกภาษานะครับด้วยความเคยชินก็เลยเลือกภาษาไทยซะก่อนเลยนะครับโอเคอ่ะไปเล่นกันเลยนะครับส่วนตัวไม่เคยเล่นนะฮะช่วงนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบครับเกมมาใหม่เยอะมากรีวิวกันแทบไม่ทันเลยนะครับก็บางอันจะไม่ได้ test ก่อนนะครับอันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับสามารถกดข้ามได้นะครับที่ด้านขวาบนนะครับ เอาล่ะมาดูการต่อสู้ของเกมนี้กันครับมาเป็นแนวต่อสู้นะครับเล่นสองมือจะดีที่สุดนะครับก็คือด้านขวาเพื่อโจมตีนะครับลูบอ่าก็คือเป็นไอพวกฟลิกนั่นเองนะครับส่วนด้านซ้ายก็คือกดค้างไว้เป็นการบล็อกนะครับอ่าแล้วก็จุดโจมหนักคือให้กดค้างอ๋อคืออย่างที่เห็นนะครับว่าอ่ามีแค่การโจมตีไม่กี่รูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นเกมนี้ก็จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนักนะก็บวกลูกเดียวครับผมไม่กันนะครับผมบวกอย่างเดียวสไลด์ไปสไลด์ไปโอ้โหถึกเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึงอ่าอือหือมาแล้วถ้า energy เต็มทำไงได้อ่ะพลังพอเพียงนะครับจัดไปครับผมถ้าไม่ตายพร้อมใช้งานย่ออือหืออือหืออย่างโหดครับผมสุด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 ๆอ่ะกราฟิกทำออกมาได้ลื่นไหลมากนะฮะเออแล้วก็หนังกำลังจะเข้าด้วยใช่ป่ะเออภาคอะไรนะ The Last Knight ใช่ป่ะเออนั่นแหละน่าสนใจมากครับช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีเกมที่ทำมาจากภาพยนตร์นะครับค่อนข้างเยอะอ่าก็นะเราก็ได้รีวิวมาตลอดนะครับอ่ะมีคริสตัลกำลังเสริมด้วยอันนี้น่าจะกาจะปองแล้วเนี่ยใช่เลยครับผมกาจะปองครับลากคริสตัลมาที่นี่ตดึงโอ้แหลกกันเลยทีเดียวเชียวแต่ที่หน้าจอเพื่อหยุดอืมใครจะมาเป็นพวกเราเป็นคนต่อไปใครวะแรชเชตเหรอเออส่วนตัวก็อาจจะไม่ใช่แฟนอ่า Transformer โดยตรงนะครับเอาล่ะแรชเชตมาทำอะไรต่ออ่ามีให้แบบเป็นเดินโครงเดินเดินอย่างนี้ด้วยนะอ่ามีเป็นเหมือนกราฟิกให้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 ดูนะครับจริงๆมันก็คือการเดิน quest นั่นแหละนะครับแล้วเราก็จะเจออ่าพวก monster ให้เราสู้นะฮะก็จะสังเกตว่ามันมีธาตุอยู่ด้วยเห็นป่ะอ่ามันมีธาตุอยู่ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดเราเลือกธาตุให้มันถูกต้องเนี่ยเราก็จะได้รับอ่าความได้เปรียบกับศัตรูนั่นเองนะครับอ่ะก็ต้องคงเลือก Optimus ต่อนะครับรอบนี้ จัดไปอาซิมัสออปติมัสพร้อมแล้ว สำหรับเทคนิคการต่อสู้ขั้นสูงแล้วนะครับก้มหลบ จะเรียกว่าก้มเลยเรียกว่าสไลด์หลบดีกว่า แก้ทางระยะได้บ้างแล้วโจมตีนั้นด้วยอาวุธระยะไกลนะครับอ๋อก็คืออยู่ไกลก็คือ อ่าอยู่ไกลก็คือจะเป็นการยิงปืนแทนนะครับหลบไปด้านข้างเพื่อหลบการยิงอ่ารูปขึ้นรูปลงนะครับก็คือหลบปืนนั่นเองนะครับ โอเค พุ่งตัวไปข้างหน้าจัดไปครับผม มา เฮ้ยหืมแล้วไง หืมหืมหืม เราอาศัยรัวโอ๊ย อาศัยรัวไว้ก่อน skill เต็มแล้วว่ะจัดไป เฮือเฮือน็อกเอาท์ เรียบร้อย โดยรวมแล้วก็เล่นง่ายๆเลยครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากเป็นแนว fighting อ่ะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้นะฮะแนว fighting ที่ผมเห็นนะครับ อ่าอย่างเช่นเมื่อเช้าเพิ่งปล่อยไอ้นี่ไปใช่ป่ะอ่า King Arthur นะครับก็จะเห็นว่าอ่า ก็ไม่ได้มีแป้นบังคับและใช้เรื่องของการแตะแตะลูดลูดเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ถนัดคอนโซลมาอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ อ่ารอบนี้มันให้เราใช้อ่า Ratchet นะครับสู้กับบับเบิลบีแน่ใจเหรอ ทำไมไม่เอาอ๋อเลือดมันลดแล้วลดเลยครับเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นดีๆนะฮะจนกว่าจะจบอ่าด่านนี้นะครับแล้วเครื่องหมายบวกคืออะไรเนี่ย เครื่องหมายบวกอ๋อดูลักษณะเพิ่มเติมนะครับแล้วก็โอ้ยไอ้ Ratchet นี่มีความสามารถซ่อมแซมด้วยโอเคอะลองสู้ดูครับรอบนี้จะเป็นยังไง จัดไป Ratchet บับเบิลบีมา โอ้โหโอ้โหกันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นรถเอาบ้าง หืมหืม หืมเออ เออ <laughs> เออไม่ต้องทำอะไรแล้วทำแค่นี้ก็ชนะแล้วโอ้ยไม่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 เสมอไปไม่เสมอไป เออเพราะว่ามันเวลาแปลงเป็นรถมันจะมีหลบหลบฉากด้วยนะครับ ใช้ skill ดิ เออน็อกเอาท์เลยครับผม เข้าไปต่อยสองที Ratchet เป็นคนชนะนะฮะ เป็นไง บับเบิลบีการมาเป็นพวกข้าซะเถอะ บับเบิลบีบอกว่าเล่นตัวนิดนึงเพราะว่าพวกแกต้องไปเปิดกระจะปองนะ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้พวกเราเป็นอ่าพวกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดด้วยนะครับอ่า นี่ไงมีการอัปเกรดด้วยนะครับ อืมก็ใช้พวกก้อนผลึกพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกดค้างเหรอเลยยังไง อ๋อโอเคแค่กดธรรมดาพอนะฮะก็จะเป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับเห็นไหม เออก็จะเต็มแค่เลเวลสิบเองนะครับภาษาไทยอาจจะมี bug นิดหน่อยนะ เออ ทีนี้เราสามารถเพิ่มตำแหน่งได้ด้วยนะครับคือน่าจะเป็นเพิ่มดาวแหละเลเวลเราต้องตันก่อนนะครับ นะส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นอ่าระบบทั้งหมดจะเห็นว่าเฮ้ย ทำเป็นเล่นใหม่เกมนี้มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะครับมีระบบเกมค่อนข้างเยอะเลยครับ เป็นฐานของเราครับผม เปิด เปิดอะไรเนี่ย อ่า มีคริสตัลนะครับ สีเหลืองอย่างนี้ บับเบิลบีแน่นอน ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ครับผม อ้าว ได้พวก Decepticon นะฮะ บาริเคดครับผมคนนี้ แสดงว่าสีนี้อาจจะเป็นแรงค์นะครับ อ่า แล้วก็บอกว่า เฮ้ย เราต้องทำงานร่วมกันนะ โอเคนะครับ นี่คือฐานของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มีนี่อันนี้สู้นะ ไป ไปสู้กัน อ่า แล้วก็สังเกตนะครับว่ามี อ่า ระบบการต่อสู้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง Raid Boss นะครับ แล้วก็มีพวก quest พิเศษด้วยนะครับ dungeon ต่อวัน ภารกิจพันธมิตร เออ เยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกันนะครับ งั้นใครที่ชอบแนว fighting แล้วก็มีระบบที่หลากหลายอ่ะ นี่เลย ใช่เลยนะครับ มีครับ อ่า Transformer ครับผม ชื่อภาษาอังกฤษยังไม่รู้เลยชื่ออะไรนะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแก้ทีมนิดนึง เอาพวก Decepticon เข้ามา อ่า มันจะมีคำสั่งลิงก์ด้วยนะ เห็นนะ เออ นะ ก็คือต้องเล่นเป็นฝ่ายเดียวกันนั่นแหละนะครับ แล้วเท่านั้นไม่พอด้วยนะ ต้อง ต้องเป็นตัวละครที่ ที่มันบอกนะครับ อันนี้คือเราจะเจอระบบพวกนี้ใน อ่า พวกเกมจีนซะส่วนใหญ่อะ คือที่เป็นระบบวาสนาใช่ไหม ให้เอาคนนั้นคนนี้ อ่า ลงมาก็จะได้รับโบนัสต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ บางเกมก็ไม่ต้องเอาลง แค่ แค่ แค่มีอะไรเงี้ย ก็จะได้รับโบนัสนะครับ เพราะนั้นก็ดูตัวละครที่จะลงนิดนึงกันแล้วกัน อ่า โอเค ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ เผื่อมีระบบอะไรเปิดน่าสนใจครับ จัดไป ไปเลย สู้กับใครล่ะคะนี้ นี่คือใครเอ่ย Mirage นะครับ อืม ก็โอเค เราได้เปรียบ เอ้ย ทำไมผมไม่เลือก <laughs> Decepticon ตัวเมื่อกี้วะ เออ ตัวเมื่อกี้จะได้รับ อ่า โบนัสเพิ่มเติมนะครับ เป็นการชนะทาง ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งของเกมนี้คือมันโหลดนานครับ เนี่ย อย่างที่เห็นอะ อ่า ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้สึกเพราะว่าผมตัดฉากมาตลอดนะครับ ไปสู้ อืม อ๋อ อยู่ไกลก็อย่างนี้เลย อ่ะ เออ เออ เข้ามาใกล้ๆก็บวก โอ้ ไม่เอา อืม หืม หืม skill พร้อมแล้ว จัดไป สามสี่ เอื้อ ไม่โดนครับผม เรียบร้อย บาริเคดชัยชนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เอาบาริเคดลงมานี่หว่า ทำไมบาริเคดมันมาเองวะ งงงงงงงอ่ะ ไม่เป็นไร ไปต่อ อ่ะ ไม่เดินเหรอพี่ โอเค ต้องคลิกให้โดนด้วยนะครับ คลิกไม่โดนก็ไม่เดินนะครับ แหม เออ เอาเข้าไป Motor Master ครับ รอบนี้ใช้ Optimus Prime นะครับ จัดไป มา เป็นแก๊งรถสิบล้อเหมือนกัน เฮ้ย ที่ใช้ดาบเว้ย โชโชโช ชื่อไม่แน่ อันติไป อือหือแรงเหมือนกันนะเนี่ยถ้ามันไม่กันอ่ะโคตรแรงเลยอ่ะ เออ สะใจมากฮะ ได้รับรางวัลกันทั่วหน้าครับ มีอะไรอีกล่ะออปติมัส ไม่มีครับอ่ะคลิกให้โดนคลิกให้โดนเออ แล้วก็แต่ละด่านมันจะเสียพลังงานไม่เท่ากันเลยนะเมื่อกี้เสียสองใช่ป่ะรอบนี้เสียสี่ เอจัดไป วิญญาณฟาโรห์นะฮะไรไรน็อกนะฮะ น่าจะเป็นหุ่นยุคโบราณนะครับต้องใช้บาริเคดสู้โอเคจัดไป ส่วนใหญ่หุ่นยนต์ที่เราได้มาเบื้องต้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นคือพลังจะเยอะกว่าศัตรูในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับแต่ก็ตามสไตล์เกมพวกนี้เราจะต้องคอยอัพกงอัพเกรดไปเรื่อยๆนะครับไปเปิดกระจะปองหาตัวที่แบบดาวสูงๆ เก่งๆมาตลอดนะครับ จัดไปโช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  นี่แน่ อือหือ คือประมาณว่าโจมตีเสร็จแล้วอ่ะ <laughs> ก็ก็ เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น คือผมจะบอกว่าโจมตีเสร็จแล้วอ่ะก็รีบรีบหลบเลยเว้ย อ้าวเดี๋ยวมีการแจ้งเตือนอะไรอ่ะไอเกมดราก้อนเนสแจ้งเตือนไม่สนใจนี่เราอยู่ใน Transformer โชโช เออน็อกเอาท์เอ้ยมันจะขึ้นอย่างนี้ไม่ลงไปเลยเหรอแหม <laughs> โอเคครับผมอ่ะเลเวลสองเรียบร้อยครับ เฮ้ยถือว่านานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะเลเวลสองได้เนี่ย โอเคครับได้รับของรางวัลมาเยอะแยะครับ อ่ากลับไปสู่ภารกิจกันนะครับ อ่าก็เนี่ยแหละครับก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับก็จะมีการต่อสู้หลากหลายรูปแบบนะครับก็อ่าน่าเสียดายครับผมไม่มีเวลาทดสอบไม่งั้นจะมีข้อมูลมาให้ดูมากกว่านี้ครับว่าอ่า Raid Boss มันสไตล์ไหนภารกิจพันธมิตรมันสไตล์ไหนนะฮะแต่ผมว่าส่วนใหญ่ก็คือคือกันแหละ คล้ายๆพวก อาร์ พี จี พิมพ์นิยมแต่แค่อ่าลักษณะของการต่อสู้เนี่ยจะเป็นการอ่าต่อสู้แบบแอคชั่นเท่านั้นเองนะแบบ fighting นะครับ อ่าแล้วก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะเพื่อให้ระบบของเกมมันเปิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าลองดูอันนี้ก่อนนะครับ store ครับมีอะไรบ้างเอ่ย อ่าก็มีขายโครงขายของครับ แล้วก็มีอ่า กาจะปองคือตรงคริสตัลนะฮะมีแจกฟงแจกฟรีไหม ลองคลิกดูนะครับ ก็จะมีแค่สองแพ็กเกจนะครับ อืม ก็อันนี้รู้สึกจะเป็นโปรโมชั่นนะครับก็คือมีโอกาสได้รับ Optimus Prime สี่ดาวจากคริสตัลที่จำกัดเวลานี้นะครับมีเวลาแค่หนึ่งวันกว่าๆคือเกมมันเปิดมาสามวันแล้วมั้งเออ นั่นแหละเพราะนั้นก็คือสะสมอ่าผลึกคริสตัลให้ครบนะครับหรือใครจะเติมเงินก็เติมเลยนะครับใครที่ชอบแนวนี้นะครับ โอเคนะฮะก็เนี่ยครับเราๆนี้ครับผมนะสำหรับเกมนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าเล่น เพลินๆกันละกันก่อนที่หนังจะมานะครับก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ข้อมูลผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยเนื่องจากอันนี้เป็นการเล่นสดๆบ่นสดๆนะครับไม่ได้เตรียมข้อมูลมาก่อนนะครับก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรอยากจะให้รีวิวรีวิวเกมไหนก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ